สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับ พอเขาช่องThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง เมื่อนี้อยู่ กลางทงบรรดาไนนะครับ พี่น้อง มาเบิงบ่าวดอนกับบ่าวเอรับงานเนาะ คนเข่านะครับ อยู่ต่อหน้านี่ล่ะ หน้าตีนบ้านเนาะครับ หน้านี่คือสิแมนได้สี่ร้อยเติ้นพุ่นล่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆหน้าบ่าวดอนนะครับ หน้าบ่าวดอนไปทางอยู่หลังห้วยนะครับอยู่คนละฝากห้วย กับหน้าข้าเจ้าเนาะ หน้านี่ผมก็เคยผ่านมาอย่างนี้อยู่ครับพี่น้องเคยผ่านยางยางผ่านอยู่ ปีก่อนนั่นบ่าวดอนเคยผ้ายางยางพามานี่เนาะ หน้าก็ ก็ถือว่ากว้างอยู่พี่น้องสูสีกับบ่าวดอนเนาะ สิหลายก็บ่าวดอนในจักหน่อยอยู่ดอก สิหลายกว่าอยู่พี่น้องแต่ว่าเขานี่ได้ น่าจะคูณสองของบ่าวดอนนะครับ อีกเท่าโตเนาะอีกเท่าโตหนึ่ง บ่าวดอนกับบ่าวเอกกับมาตั้งหกโมงแหละพี่น้องผมไปตลาดมากินข้าวอาบน้ำแล้วก็ลงมาเนาะแปดโมงกว่า ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วครับ มาเบิงเพิ่นรับงานเนาะ ป้าโถ แล้วจากนี้ไปกับนาสีบ้ายพุ่นล่ะพี่น้องไปหน้าบ่าวสกลตอนเที่ยงเนาะ จะไปเบิงเงาหน้าสหน้าบ่าวสกลอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ไปจากนี้บ่ไกลนะครับ หน้าบ่าวสกล บรรยากาศพี่น้อง ถ้าเจ้าขนมาโฮมยังทันได้แล้วเนาะขนอยู่ขุนกับนี่ครับ เขาสี่ร้อยก็สอบ เบิ้ง ว่ามันสิได้สี่ร้อยกว่าบ่พี่น้อง นี่ครับ อยู่ไทยก็หายากแหละครับ พี่น้องเบิ้งแบบนี้ เพราะว่าอยู่ไทยจะเป็นรถเกี่ยวประมาณแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละ ผู้ใดอยากกินข้าวงามก็ต้อง สีเอาหรือว่าพ่นเอาแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นหน้าดำแล้วก็มาพ่นเอาเกี้ยวเอาพ่นเอาเนาะ ถ้าผู้ใดอยาก เฮ็ดขายก็ อ่าหน้าวานใส่รถเกี่ยวนำเลยเนาะครับเนาะ ตอนผมมาหอดเพิ่นพักเครื่องไปแล้วเนาะได้ เจ็ดสิบกระสอบแล้ว ตอนนี้กำลังตั้งไม้นะครับ กองนี่ก็อีกร้อยหนึ่ง ผลไม่อีกก็มีพุ่นนะครับพี่น้อง หลายแห้ง เพิ่นพ่นไปเที่ยวตำอิดก็ได้ร้อยปลายเนาะ เป็นข้าวขาวนะครับพี่น้อง ข้าวม้วนเบาเนาะ ข้าวหน้าปังหรือว่าข้าวหน้าแซงเนาะ เขาเจ้าขนไปถอยหลังขึ้นด้วยเนาะ แบบว่ามันมันหลายกองโพดนะครับแล้วจะ ที่ฟางที่ก็ยังขนอีกนะครับ ให้ผลท่านได้เกี่ยวนะครับแล้วก็มีกองนี่กอง นี่ก็เกี่ยวท่านได้แล้วครับ <coughs> บ่ได้ไป หน้า บ่เฒ่าบ่ดอนเนาะ มื้อนี้ เพิ่นออกมารับงานกันเลยมานำเพิ่นนะครับ มาแรงว่าสิไป พ่นเข่าซอยบ้าวสุกนะครับ จักจังไหนเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าบ่าวสกลกันครับผมบ่ทันได้เห็นหน้าเพิ่นเนาะ แข่งกับฝนได้พี่น้องเลยเนาะ กระแดดอยู่แต่ว่าบ่ายมานี่แน่นอนครับ ปอกแปกปอกแปกมาอีกละ สะออนเฟื่องนะครับ เฟื่องไปขนไว้ให้งัว รับงานกันสองไอ้น้องเพิ่น บ่ก็รับงานอยู่บนตังล่างครับบ่ได้มาซอย ขั้นค่ายเด้พี่น้อง คู่มือนี่อยู่ไทยก็มีให้เห็นบ้างนะครับแบบนี้แต่ว่าก็บ่หลายคือสมัยตะกี้เนาะ เพราะซุมื้อนี่เขาเจ้ายังที่บอกก็ใส่รถเกี่ยวกัน อยู่นี่เขาเจ้ายังใส่แบบ แบบนี้อยู่เนาะ ยังใส่รถปั่นรถพ่นแบบนี้อยู่ บาดอนรับร้อยละหกกระสอบเนาะ ร้อยกระสอบได้หก คน คน เจ้าของรถเอาหกสอบนะครับ เจ้าของนาเอาเก่า เก่าสิบสี่ ผมก็โอเคอยู่ครับเพราะว่าเขา ปีนี้มันก็ อยู่ลาวมันก็กิโลละหกล้านปลายนะครับหรือว่าประมาณสิบ เอ็ดกับสิบสองบาทนะครับ สิบเอ็ดบาทกับสูสีกันกับอยู่ไทยล่ะครับพี่น้องอยู่ไทยกับสิบกว่าบาท ทางคุณก็ขนมาอีกครับ พี่น้องเขาเจ้าก็มาซอยมาลงแขกกันเนาะคนในบ้านหลาย นี่ซุ่มซุ่มนี่เขาท่านในแห้งเนาะพี่น้องมันต้องป้อนเสื้อผ้า ถ้าป้อนนำนำนำเขาอยู่โอ้ยแพงครับ เห็นเขายังเปียกๆอยู่นะ รถเขาเจ้าขนมาของหันนะครับ มันต้องคอยโย่ใส่ เครื่องเร็วเครื่องดีเขาก็อยากใช้นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ติดบ่ขัดหยังเนาะ จักกับของไทยเบิดเนาะ เอารีบนะครับ อ้าวก็ไม่เข้าหลายค่ะ ฮะ สองตับเนาะ สองแถว แถว แถวละสี่ห้าสั้น หกสิบห้า สั้นละสิบห้า อู้เอาซ่อนเขาเขาเจ้าได้หลาย เจ้าเฮ็ดนา ขายข้าวนะครับ เบิ่งนาเพิ่นแหน่ติล่ะพี่น้องโอ้ยต่อสะออนหน้าตีนบ้าน เขาเจ้าก็อาศัยเฮ็ดนาปังเนี่ยพี่น้องหรือว่านาแซงเนาะเพราะว่า ถ้านาปีก็เสี่ยงน้ำท่วมเพราะว่าติดห้วยนะครับห้วยอยู่หลังนี่ เซก็อยู่หลังนี่เนาะ เซก็ต่อกันจากห้วยนี่เลยเนาะ อันนี้หน้าหน้าหน้าเขาเจ้านี่ที่แบบว่าผมย่างผ่านมาสมัยตะกี้เอ้ยเอ้ย สองสามปีก่อนเนาะ บ่าวดอนพายางพามา หน้านี่เขาเจ้าเฮ็ดแบบดีเนาะเขาเจ้าปลูกนั่นปลูกนี่ทั้งแคมแคมห้วย ปลูกหน่อไม้ปลูกหยัง เลี้ยงปลามีหนองสาอยู่นี่ครับ ยามฝนมามันก็ท่วมอะครับเพราะมันอยู่ใกล้ห้วยใกล้ใกล้เซเนาะ แต่ว่าบรรยากาศยามนี้ดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่แดดแรงปานใดนะครับ ลานข้าวก็อยู่กลางแจ้งเลยบ่มีร่มบ่มีหยัง ก็คือสิโชคดีของ เพิ่นอยู่เนาะเพราะว่ามื้อนี้มันบ่แดดแรงนะครับ แต่สะออนข้าวเพิ่น นี่พี่น้องนาที่ผมบอกว่าเพิ่นเฮ็ดดีเนาะเพิ่นเฮ็ดคลองแบบ มีน้ำอ้อมนาเพิ่นเลยเนาะแล้วก็ นาเพิ่นข้าวก็งามพี่น้อง นาแบบสุดยอดเลยพี่น้องฝั่งหัวนาเพิ่นก็ปลูกต้นไผ่เนาะ ไร่นาเพิ่นก็เลิกมันก็ซุ่มนะครับ ฝั่งพู้นปลูกกอไผ่ขาย เอ้ย ปลูกไผ่เนาะ ขายหน่อเนาะ ฝั่งพู้นก็เป็นหนองสานะครับ ฝั่งตรงน่ะ ฟากทางพู้น เฮ็ดนาปีละส่ำนี้ก็โอเคแล้ว ผมว่า แบบเฮ็ดแนวอื่นนำแหน่จั่งซั้นนะ มาเซาร่มก่อนพี่น้อง กำลังต่อกองที่สองครับพี่น้อง ตอนนี้ร้อยซาวสอบกว่าแล้วเนาะ พักเครื่องหั้นต่อก่อนต่อกองที่สองนะครับ กองนี้ก็สิประมาณเจ็ดสิบแปดสิบพู้นล่ะครับ เบิ่งทรง เบิ่งแต่กองเฟืองนะครับ สองร้อยมีละ โอ้ ร้อน แดดร้อนหลายพี่น้อง สิบเอ็ดโมง สิสิบเอ็ดโมงแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกบึดใจเดียวครับพี่น้อง ก็สิฮอดสองร้อยแล้วเนาะ ร้อยหกสิบเจ็ดสิบแล้วครับ ทันได้แล้วง่ายดอกผมว่าเกือบเที่ยงพู้นล่ะ ก็สิไปต่อลานที่สอง ลานบ่าวสกลเนาะ อยู่ไปจากนี้บ่ไกลดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิได้ปิดคลิปไปก่อนเนาะ <coughs> ข้าวนานี่ได้แล้วสองร้อยเนาะ ข้าวโล ข้าวตันละหกล้านกว่าเนาะ ก็ประมาณหมื่นเอ็ด หมื่นเอ็ดนั่นล่ะครับพี่น้อง โอ้ย แดดเป็นแดดครับ ว่างหั้นคือจั่งครึ้มแหน่นะครับ เนี่ยครับพี่น้องก็มาเบิ่งธุรกิจบ่าวดอนกับบ่าวเอเนาะ เพิ่นพ่นข้าว เสี่ยดอนกับ อ่า ลูกน้องเพิ่นบ่าวเอ <laughs> รับงานสองคนมื้อนี้ บ่าวน้องปอเพิ่นก็รับอยู่บ้านต่างหลางพู้นเนาะ สิพ่นนาบ่าวสุกนำครับ เบิ่งจากแลงแลงพู้นล่ะครับ ผมจั่งสิได้ไป น้องปอบอกว่าเราก็เริ่มลานที่สองเนาะ ลานที่สองก็สิร้อย ก็สิอีกโดนเติบอยู่ล่ะครับ อยู่นี่เขาเจ้าเอาค่าพ่นร้อยละหก ร้อยละหกกระสอบเนาะ ร้อยหนึ่ง <coughs> ให้รถหกกระสอบนะครับ ถ้าได้สองร้อยบ่าวดอนก็สิได้สิบสองกระสอบ สิบสองกระสอบ กระสอบละสี่สิบปลายโล ก็สิได้ประมาณ อ่า สี่ร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยกว่ากิโลพู้นล่ะครับพี่น้องข้าว เอาไปขายก็สิ อืม ก็โอเคอยู่เดะพี่น้องผมว่า เนาะ มาจ่ายค่าลูกน้องอีก สอบละสองพันบ่เพิ่นว่า สอบละบาทกว่า ก็ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยอันนี้เท่าใดเนาะ ถ้าที่เพิ่นเว้าให้ฟังผมก็บ่ค่อยจื่อปานใด สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย